สำหรับโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลัก
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ ทฤษฎีใหม่นะครับประยุกต์สู่โคกหนองนาของคุณแม่บุญเพ็งแก้วโทครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะ คุยกับคุณแม่สักหน่อยครับว่าวันนี้นะครับทำไมนะครับคุณแม่หันมาสนใจที่จะทำโคกหนองนาแล้วก่อนที่คุณแม่จะทำโคกหนองนาคุณแม่ได้ทำอะไรมาก่อน นะครับเชิญครับคุณแม่ครับ
ที่ตรงนี้ตอนที่แรกก็เป็นไร่อ้อยเนาะค่ะ
ครับ
พอดีเฮาก็อยากเฮ็ดโคกหนองนาเฮาคือคืออยากเฮ็ดอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับแม่ ตอนที่แม่สิเข้าไปร่วมโครงการหนองนาโมเดลเนี่ย เข้าไปพัฒนาชุมชนนี่แม่เฮ็ดจังไดครับ
เฮาก็สมัครกับพัฒนาชุมชน บ้านเพิ่นก็ให้เพิ่นก็เลือกแปลงของของแม่เนาะค่ะเพิ่นก็ให้ไปอบรม ห้ามื้อสี่คืน เฮาก็ไปอบส่วนเฮาไปอบรมเฮาก็ได้ความรู้มาหลายค่ะมา ปรับพื้นที่ แล้วก็มีไอ้เพิ่นก็สิสอนวิธี ปลูกห่มดินเออฟางห่ม เฮาปรับพื้นที่จัดการบริหารน้ำ เฮาก็ ลงมือคือเพิ่นเพิ่น เวลาเพิ่นมาไอ้จกสาอะไรเขาก็เริ่มปลูกค่ะ
ครับ
ปลูกไม้ห้าระดับค่ะ สูงกลางเตี้ยเลี่ยดินกินหัวค่ะเพิ่นเพิ่นให้เขาปลูกปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะ
ครับแม่
ค่ะ
คะน้าเป็นหยังคือมีผักหลายใช่แม่
อันนี้คะน้าทองคำค่ะ
โอ้ อันนี้แม่นผักยังครับนี่
กะเพราค่ะกะเพราค่ะแล้วก็พริกพริกค่ะ
กะเพราอันนี้เด้ครับนี่ บักพริก
ค่ะ
แม่ครับ ท่านทฤษฎีนี่นะครับวิทยาเฮาสิต้องป้องกันดินบ่ให้ดินทรุด
ดินพังทลายแล้วค่ะ
ครับเฮ็ดจังไดครับแม่
เขาก็เอาแฝกมาปลูกค่ะเป็น
อันนี้บ่ครับนี่คือหญ้าแฝกบ่ครับนี่
ทฤษฎีใหม่ของเพิ่นค่ะ ค่ะนี่ละหญ้าแฝกค่ะดินสไลด์ดินพัก
ครับแม่โคกหนองนาครับว่าโคกหนองนาแสดงว่ามีโคกมีหนองแล้วก็มีนา
ค่ะ ค่ะ
หน้าเข่านี่เฮาก็ได้เข่าหลายบ่แม่
เฮาก็ได้เฮาก็ปลูกได้กินเฮาเนี่ยค่ะเพราะเพราะได้กินในครัวเรือนเฮานะคะ
ในครอบครัวของเรา
แม่นค่ะ
อืม
ค่ะพอเพียงใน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 ครอบครัวเฮานะคะ
ครับ
มันเป็นอาหารของเฮาอยู่ในนี่เบิดแล้วค่ะ เฮาบ่ต้องออกไปหาซื้อ
แสดงว่าประโยชน์ที่เฮาได้จากการเฮ็ดโคกหนองนานี่ครับแม่
ค่ะ
คือเฮาสิได้ประโยชน์เรื่องของการ กินอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
อาหาร
แม่นมันเป็น
ที่เกิดจากการปลูกการ
ค่ะ จาก
เลี้ยงปลาของเฮานี่บ่ครับแม่
ค่ะมันเป็นจากมือเฮาเฮ็ดขึ้นมาเองเลยค่ะ
บอกง่ายบ่ต้องไปซื้อเลยก็ได้
ค่ะบ่ต้องไปซื้อก็ได้ค่ะคือครั้งอัน มันบ่มีตลาดนี่เฮาซื้อเฮาก็อยู่ได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเฮามีกินทุกทุกอย่างค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายสง่าตีเฟื้อยกำนันตำบลปะปากเจ้าของพื้นที่ โคกหนองนาบ้านหนองบัวหมู่ที่แปดตำบลปะปากอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมและการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนของอำเภอปะปากโดยท่านพัฒนาการอำเภอครับผม
ครับสวัสดีครับผมธวัช ภักดีพัฒนาการอำเภอปลาปากผู้ให้การสนับสนุนโครงการครับผม
พ่อกำนันครับ
ครับผม
พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับ
พื้นที่ทั้งหมดสามไร่ครับ
สามไร่
ครับผม
แล้วฝั่งขวามือของผมนี่คืออะไรครับคุณพ่อครับ
คือคลองไส้ไก่ครับ ก็มีความกว้างของปากคลองก็สามเมตรความลึกสองเมตรครับผม
แล้วอย่างพันไม้แบบนี้เตรียมไว้เพื่ออะไรครับคุณพ่อ
พันไม้ก็เพื่อปลูกภายในแปลงนี่แหละครับพอดีวันนี้ก็เป็นการเอามือสามัคคีครับผมโดยการสนับสนุนจากท่านพัฒนาการอำเภอ
เอามือสามัคคีสนับสนุน
ครับ
เช่นพันไม้พันปลาพันสัตว์ตามความต้องการของเจ้าของแปลง
ก็คือทางพัฒนาชุมชนเนี่ยจัดสรรออกมาให้
ครับจัดซื้อให้นะแล้วก็ส่งมอบให้ตามระเบียบของทาง
อืมครับ
ราชการเสร็จแล้วก็มีการเอามือสามัคคี โดยเอาเจ้าของแปลงข้างเคียง เอาน้องนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบมาร่วมกันลงแรงเอามือสามัคคี
ครับ
หิ้วปิ่นโตหิ้วอะไรกันมากินเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของเราไว้ด้วย
แล้วในพื้นที่นะครับทั้งหมดตรงนี้ ก็จะมีฐานเห็นบอกว่ามีฐานคุณพ่อ
ครับผม
นั่นคือฐานยังไงครับ
ก็ ฐานนี้ก็คือเราจะทำเตาถ่าน เอาเอาไม้เศษวัสดุที่เราเหลือใช้มาทำถ่านเพื่อเอาน้ำควันควันไม้นะครับเพื่อเอาไป ใช้พ่นป้องกันแมลงต่างๆในพืชสวนของเราครับผม
อันนี้คือฐานเพาะเมล็ดพันธุ์พืช ก็อยู่ในพื้นที่ของเราใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ครับอยู่ในพื้นที่ใช่ครับ
คือพื้นที่สามไร่ ฐานคนรักแม่ธรณี
ครับผม
ก็คือเห็ดเกี่ยวกับ
ปุ๋ย
เกี่ยวกับปุ๋ย
ครับผมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยบำรุงดินนะครับ
เป็นไปได้ไหมครับท่านพนักงานครับในอนาคตที่โคกหนองนาจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงเรียนรู้ไปด้วย
ก็สามารถต่อยอดเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือเชิง เกษตรได้
ครับ
นะ แล้วก็พืชทุกอย่างที่ปลูกในโคกหนองนาเนี่ยเป็นพืชปลอดสารพิษครับเป็นเกษตรอินทรีย์
มีความภาคภูมิใจนะครับที่เห็นผลที่เราได้ดำเนินการด้วย แรงกายแรงใจของเราที่ได้ไปผ่านการอบรมมา โดยนำ ปรัชญาของท่านในหลวงที่ ได้สอนและก็ได้นำแนวทาง แล้วก็จะเอามาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของผมครับผมและจะทำให้ดีที่สุดครับผม
พี่น้องประชาชนท่านใดสนใจนะคะ ที่จะเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาค่ะ ก็สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอค่ะ หรือจะสอบถามที่ศาลากลางจังหวัดนครพนมก็ได้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดค่ะ
โคกหนองนานครพนมเย้